สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เมียตำ ตำขนมจีน อืมแซ่บๆนัวๆบอกไม่ได้กินนานแล้ว ก็เลย ให้เมียตำให้มีปลาร้าด้วย ปลาร้าปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลย เดี๋ยวจัดอ่ะ แซ่บเมียตำแต่ผมสู้เผ็ดไม่ได้นะฮะ คนอื่นที่กินโชว์เขาสู้เผ็ดได้ผมไม่ไหว รสชาติของเมียฮะตำให้อร่อยมาก บอก ไม่ได้กินนานละลองให้ ชิมหน่อย สักมือหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวอร่อยแต่อร่อยมากครับ เดี๋ยวผมทำอร่อยหมดแหละทุกอย่าง เดี๋ยวชิมดู อือหือ อันนี้ไม่ใช่ถั่ว ถั่วอะไรครับถั่วตัวผู้ไม่ใช่ถั่วตัวเมีย <laughs> ถั่วผู้ มุกมุก อือหือ แซ่บนัวไม่กลัวใครอ้าวนั้นหม่ำด้วยเปล่า นี่จานครับ อืม เข้าจริง ฝนตก ว่าจะไป ซื้อผักที่ ร้านค้าหน่อย ไปไม่ได้ก็เลยของมีในตู้เย็นเท่าไหร่ก็ แค่นั้นแหละ อร่อยสุดๆอ่ะ ครับ เด็ดสุดอ่ะ ฝีมือของ ตำขนมจีน จากฝีมือครัวจากสุโขทัย อันนี้จุดยืนของชีวิตนะฮะ จุดยืนของชีวิตไก่ <laughs> จุดยืนของชีวิตไก่ก็ลองชิมจุดยืนดู อร่อยไหมทานิดนึง อือหือ อือหือจุดยืนชีวิตไก่ฮะ อร่อยเกิน อือหือ กินดีครับเป็นฮะต้องกินทุเรศทุเรศ อือหืออร่อยจริง เด็ดลองตำดู ตำเหมือนส้มตำแต่เราไม่ใส่มะละกอ ใส่แต่ เส้นขนมจีน ผักอือ จัดหนัก ใช่ โอ้โห เยอะแยะเลย อร่อยลองดูนะครับ ตำเหมือนเครื่องส้มตำเลยแต่เราไม่ใส่เส้น ไม่ใส่ มะเส้นมะละกอ ใส่แต่เส้นขนมจีนเลย อร่อย ไม่อร่อยแต่กระดูกนี่แหละ อร่อยหมด ลองดูฮะสูตรนี้เด็ดจริงๆผัก เนี่ยกินกับถั่วพูยิ่งเด็ดเลย นี่ ใช้มือละใช้ช้อนไป อันนี้ญาติของคุณครูฮะทิชชู่คุณครูทิชเชอร์ เด็ดเด็ด อื้อหืออร่อยครับพี่น้อง ลองทำดูนะฮะลองทำดู เครื่อง ตำมะละกอเลย แบบนั้นเลยตำเครื่องก่อนแล้ว เอาเส้นขนมจีนนะฮะ ใส่เข้าไป เรื่องทุเรศไม่มีให้เกินผมอย่าว่าผมเด้อผมทุเรศอย่างนี้แหละ อื้อหือ เจ้าจริงครับอร่อย ลองทำดู ไม่ต้องใส่มะละกอใส่แต่ขนมจีนเลย เด็ดครับพี่น้อง อืมไปก่อนต้องกินให้หนักกว่านี้ สวัสดีครับ